มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รวมคำชะโนดขันน้ำมนต์สิบสองล้านตะเคียนเฮงเลขนายกรองนายกเกลี้ยงค่ะ วันนี้รวยนะคะ วันที่สิบหกกันยายนแฟนหวยลุ้นผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้คึกคักราคาสลากก็สูงขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยค่ะ นักเสี่ยงโชคลุ้นรวยนะคะตามหาเลขเด็ดงวดนี้ข่าวสดออนไลน์รวบรวมหวยเด็ดเลขดัง ที่คนแห่ซื้อทั้งเลขมงคลแล้วก็งวดนี้แห่ซื้อเลขเบิ้ลขายดีมากเลยค่ะ เช่น สอง สอง แปด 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 ห้า เก้า เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า แปด สาม สาม ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง สอง สี่ สาม สอง สอง เลขนายกนะคะเดินทางไปทำพิธีมอบบ้านให้กับชุมชน บึงบางซื่อนะคะเซียนหวยตีเลขรถเป็นสีดำสี่สองเก้า และนายกลงพื้นที่สุโขทัยตรวจน้ำท่วมค่ะ แฟนหวยนะคะสองเลขทะเบียนรถเป็นห้าเก้าเก้าห้าค่ะ เลขดังกล่าวราคาพุ่งแห่ซื้อทุกแผงค่ะ เลขรองนายกหรือว่าวิษณุนะคะอายุครบหกสิบเก้าปีพร้อมใบเลขเป็น เก้า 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 หก เก้า ค่ะ หวยคำชะโนดขันน้ำมนต์สิบสองล้านนะคะ สาวถูกรางวัลที่หนึ่งแก้บนพ่อจำทำพิธีขันน้ำมนต์ เลขในใจสาวดวงเฮงสี่สี่สี่และศูนย์สี่ศูนย์เซียนหวยเห็นเลขสี่สี่หก สี่หกหนึ่ง เก้าหกและหกเก้าค่ะ ที่ขันน้ำมนต์ปู่ศรีสุโธนะคะเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดรวมไปถึงหกเจ็ดค่ะ เลขรากมะเดื่อยักษ์สองหกห้า สองสามและสามสอง เลขนาคน้อยนะคะสี่สี่และสามห้าค่ะ ยอดเงินปากหน้าก่อนวันหวยออกนะคะ เจ็ดหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะยอดเงินบริจาคหลักหกนะคะ ตู้เงินนะคะ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทคอหวยตีเป็นเลขเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดค่ะ เลขตะเคียนแม่ยาโอรสแม่พันพิไลเลขห้าหนึ่งแล้วก็เลขห้าสองหก เลขหางประทัดก็คือเลขหกเก้าเจ็ดแล้วก็หกสอง เลขอ่างน้ำมนต์ฤาษีเนนนะคะเลขศูนย์เลขสองเลขสามเลขสี่เลขหกเลขเจ็ด ศูนย์สาม สองเจ็ดหรือหกสี่และสี่เก้าค่ะ เลขพุ่มพวงไกลสอนนะคะยังตามอยู่เลขบ้านเลขที่ที่เชียงใหม่นะคะห้าสองเก้าแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าค่ะ เลขมนต์สิทธิ์งวดนี้บอกชอบสี่เก้าให้ระวังหนึ่งกับเก้าแถมบอกไปหกสองกับเจ็ดสองค่ะ เลขเสกโลโซป้ายแดงพี่เสือแปดเก้าหนึ่งแปดค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก ข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ